ราเอมอนเสนอตอน ยอดมนุษย์แมลงมาแล้ว เอ๊ะโนบิตะกำลังท่องหนังสือ ทั้งที่แม่ไม่ได้บอกให้ทำสักหน่อยนะแท้เลย หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณของธรรมชาติล่มสลายแย่แน่ๆเลย
หนวกหูจังเลยฉันไม่ได้ท่องหนังสือหรอก
จะ เฮ้ย อ่ะแล้วนายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
นี่ไง
ใบอธิษฐานอ๋อจริงสิวันนี้เป็นวันทานาบาตะนี่นะไหนเขียนว่าอะไรฮะนะอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ นี่นายอายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวฮะ
ช่างฉันเถอะนะ ก็มันเท่ออกจะตายไปจัดการกับเหล่าร้ายเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกฉันอยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นสักครั้งหนึ่งน่ะ
นี่บอกก่อนนะว่าไม่มีของวิเศษแบบนั้นหรอก
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่หวังพึ่งโดราเอมอนอยู่แล้วล่ะ
จริงดิ
ดวงดาวต่างหากที่จะช่วยฉันสมหวัง
ฟ้ายังไม่มีดาวสักดวงเลยอ่ะ
แล้วไงอ่ะ ขอให้คำอธิษฐานของผมเป็นจริงขอให้ผมได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่
ชักดูจะเพี้ยนไปหน่อยแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ขอเป็นฮีโร่แบบเท่ๆด้วยนะครับ
ช่วยไม่ได้เนาะ เข็มขัดยอดมนุษย์แมลง เป็นของเล่นแปลงร่างสำหรับเด็กในโลกอนาคตน่ะ ถ้าใส่แมลงเข้าไปตรงนี้ก็จะแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ที่มีความสามารถแบบแมลงได้เลยไง
เถอะแมลงเนี่ยนะ
อ้าวนี่นะอย่าดูถูกว่ามันเป็นแค่แมลงเชียวนะ
ฮะ
แมลงน่ะมีความสามารถหลายอย่างที่มนุษย์ไม่มีทางเลียนแบบได้เลย อย่างด้วงกว่างสามารถลากของที่หนักกว่าตัวเองได้ถึง20 เท่า แรงกระโดดก็แบบตัวหมัดการพรางตัวแบบผีเสื้อ
อืม
ดีละถ้างั้นเราทดสอบดูนะ จะเอาแมลงอะไรดีเนาะ
แมลงเหรอ มดไม่เห็นจะเท่ตรงไหนมีตัวที่แข็งแกร่งกว่านี้ไหมเนี่ยฮะ โอ๊ย
เฮ้ย ฮ่าแมงมุมเหรอ อ้าว มา จับชามนุษย์แมงมุมมาแล้ว
โอ้ยเท่จังเลย
เฮ้ยไม่ใช่แค่เท่หรอกนะนี่คือพลังของแมงมุม
อะ โอ้ยสุดยอดเหมือนกับแมงมุมจริงๆด้วย
เห็นไหมแล้วก็ฟิว ฟิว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 ฮ่าฮ่ายูฮู
อะ
ยายของแมงมุมมันนะเหนียวกว่าเหล็กกล้าที่ความหนาระดับเดียวกันถึง5 เท่าเลย
อะ อะ
เป็นไง
ยอดเลยขอฉันยืมใช้บ้างสิ
จะ โอ้ยเอ้ย
อะ โอ้ยโดราเอมอน
โอ้โหเจ็บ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 มาดิ
เป็นไงมั่งอะ
เครื่องนี้น่ะใช้แปลงร่างได้แค่3 นาทีน่ะเสียงเมื่อกี้แหละสัญญาณเตือนระวังด้วยล่ะ
เฮ้ย เออ ดีละออกไปลาดตระเวนในเมืองดีกว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติบ้างเลยเหรอเหตุการณ์ผิดปกตินะ เยอะ
สุดท้ายก็เลยนอนไปทั้งๆอย่างนั้นเลย
ฮะฮะ อืม
ไงมีเรื่องลำบากอะไรหรือเปล่าพวกนายน่ะ
เรื่องลำบากงั้นเหรอ
อืม
เรื่องอะไรก็ได้ฉันจะช่วยแก้ปัญหาให้เอง
เฮ้ยตอนนี้ไม่มีหรอก
แต่ถึงจะมีพวกฉันก็ไม่คิดจะปรึกษาโนบิตะหรอกนาไร้สาระ
ใช่ใช่ปรึกษาทำไมช่วยอะไรได้
ใช่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่ช่วยนะจะบอกให้ ฮะ
อืม
คุณครูครับ
อ้าวโนบิตะมีอะไรเหรอ
กำลังลาดตระเวนในเมืองนะครับเพื่อจะช่วยคนเดือดร้อน
โอ้ดีมากเลยแบบนี้
แล้วคุณครูเห็นบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
หา
เห็นใครที่กำลังโดนสัตว์ประหลาดทำร้ายหรือคนที่ถูกหมายหัวจากองค์กรชั่วร้ายที่กำลังวางแผนครองโลกนะครับ
เออเอออืม เออ ถ้ามีเวลามาเล่นก็อยู่กลับบ้านไปทำการบ้านซะเถอะไป
ครับ เฮ้ยไม่มีคนที่กำลังเดือดร้อนเลยเหรอ เยอะ
ไม่เป็นไรนะแย่จริงๆเลยดูสิเอายังไงดีล่ะ
ดีละเดี๋ยวฉันจะช่วยเอง แมลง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 ที่บินได้แมลงที่บินได้แมลงที่บินได้ไม่มีเลยแฮะ หืม
โอ้ย ฮะ
ผู้พิทักษ์ความถูกต้องมนุษย์ยุงมาแล้
อ๋อมนุษย์ยุง
ว ฮึบ เฮ้ย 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 บินช้ากว่าที่คิดอีกแฮะ อ๊ะ เอ้ย
อ้าว
ขอโทษด้วยนะ เฮ้ยพลาดจนได้ โอ้ยเจ็บ
ใครก็ได้ช่วยที
ฮะ
โอ้ยหยุดนะทาโร่จังเอ้ยทาโร่จังใครช่วยจับตัวให้ทีนะคะทาโร่จังมานี่
ดีละคราวนี้แหละ แมลงที่มีขาแข็งแรงแมลงที่มีขาแข็งแรงเจ้านี่ไง
โอ้ โอ้โอ้ทาโร่รอยายก่อนโอ้อ๋อ
ผู้พิทักษ์ความถูกต้องมนุษย์ตั๊กแตนมาแล้ว ให้ผมจัดการเองเถอะครับ
อ๋อ ตายแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ทาโร่โอ้โอ้
ก็กระโดดสูงเกินไปแล้ว
โอ้ โอ้ตายแล้วจับได้ไหมเนี่ยโอ้ทาโร่ มนุษย์ตั๊กแตน
อืมอืมอืมเอ้ยเป็นไง
อ๋อ โอ้เป็นเด็กดีจังเลยนะ
เออนี่ครับคุณยายครับ
โอ้ ขอบใจมากนะจ๊ะหลาน
ยินดีครับคุณยาย
ช่วยด้วยหยุดไม่ได้อะ
เจ้าหมานั่นตัวเล็กนิดเดียวแต่น่ารักดีนะ
นั่นน่ะสินะ
เราตั้งใจจะเป็นคนจับเองแท้ๆ ให้ดูสองคนนี้ไว้ดีกว่าเดี๋ยวต้องทำเรื่องไม่ดีแน่ๆฮะ
อ๋อใช่เพิ่งออกคนนี้เลยละแต่เอาไปเถอะ
แย่งการ์ตูนชาวบ้านอีกแล้วสินะ ดีละ แมลงที่ดูแข็งแกร่งแมลงที่ดูแข็งแกร่ง อะ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
อะ
ผู้พิทักษ์ความถูกต้องมนุษย์ตั๊กแตนตำข้าวมาแล้ว
นี่แกเป็นใครกันน่ะ
ท่าทางจะเพี้ยนนะเนี่ย
ฉันเห็นหมดแล้วว่าพวกนายทำอะไรเอาไว้เอ้าคืนการ์ตูนให้เข้าไปซะ
อะ
อย่า
เย้ย
ฮะ โอ้ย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 
โอ้โห
หมดเลย โทษทีนะถึงจะกลายเป็นแบบนี้แต่ก็เอาคืนให้แล้วอะ
นี่มันการ์ตูนของฉันนะ
เอ๊ะเหรอ ว้าย ทำไง <laughs> เอาไปเอาไป
แก
ไปแล้วนะ
กล้าทำการ์ตูนฉันขาดนะ
ขอโท
หยุดนะ
ษ
หยุดนะหยุด
หยุ ด บอกให้หยุด
โนบิตะนะกลับช้าจังเลย โอ้ยไปไหนของเขานั่นเนี่ย ช่วยไม่ได้อะอืมอืม อืมอืมอืม
ไม่เคยเจอใครที่นิสัยเสียแบบนี้มาก่อนเลย
นั่นสิ
เดี๋ยวฉันจะไปบอกพ่อให้เจ้าบริการมาคอยประกบจะดีกว่านะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็แถวเนี้ยมีคนแต่งตัวแปลกๆออกอาละวาด
ต้องเป็นพวกคนร้ายวิ่งราวแน่ๆเลยล่ะ
ฉันน่ากลัวจะไม่อยากออกนอกบ้านแล้ว
แต่งตัวแปลกๆเหรอหรือว่า
รู้สึกว่ามันจะชื่อ
มนุษย์ตั๊กแตนตำข้าวหรือไงเนี่ย
ตั๊กแตนเฉยๆนะ
โอ้จริงๆเลยนึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบเนี้ย โนบิตะกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด หรือว่าเราจะไม่เหมาะที่จะเป็นฮีโร่กันนะ
ช่วยผมด้วย
ฮะเอ๊ะ
หยุดนะคะ นี่ไม่หยุดนะขอให้หยุด
ต้องเป็นโจรแน่ๆเลยคราวนี้แหละต้องช่วยเขาจับให้ได้แมลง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 อ่ะเจอแล้ว
ฮะ
ผู้พิทักษ์ความถูกต้องมนุษย์เต่าทองมาแล้วเอาจับมือผมไว้สิ
หนีไม่พ้นหรอก
นะขอบใจนะ เฮ้ย
นี่หยุดนะ
อ่าฮะ
นี่หน่อยปะโถเอ้ย
คุณปลอดภัยแล้วนะครับ
จะขอบคุณเธอไงดีนะเนี่ย
คือผมก็แค่ทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์ความถูกต้องเท่านั้นเองแหละแต่ว่าทำไมถึงโดนไล่ตามแบบนั้นล่ะครับ
อ๋อ ฉันลงมือทำงานอยู่พอดีก็มีตำรวจมาเจอเข้าสิ
เอ๊ะ
เกือบไปแล้วจริงๆ ขอบใจที่ช่วยนะ
เอ๊ะฮะ หรือว่าคุณเป็นขโมย
นะ นี่นะ
โดราเอมอนก็ไม่มาช่วย เรามันเป็นฮีโร่ไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
ลาก่อนนะ
ฮะ พลังพวยพุ่งขึ้นมาเลย ไม่อยากจะเชื่อมดแข็งแกร่งขนาดนี้ชุลเนี่ย
เสียงอะไร ทำไมพื้นสั่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผู้พิทักษ์ความถูกต้องมนุษย์มดมาแล้ว
คืออ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
จะแบกฉันไปไหน เฮ้ย
ครับตีนแมวคนนั้นแหละ
อยากให้โดราเอมอนเห็นบ้างจังเลยตอนที่ฉันโชว์ฝีมือเนี่ย
อ๋อเหรอแบบนั้นก็ดีแล้วแล้วนะ
มนุษย์มดนะเจ๋งมากเลยอะแข็งแกร่งสุดๆเลย อย่าคิดว่าตัวเล็กแล้วจะมาดูถูกกันได้นะ มดนี่สุดยอดจริงๆเลยตัวก็นิดเดียวแต่กลับมีแรงมหาศาลเลยอะ
ใช่ใช่